สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเมื่อเอ่ยถึงอำเภอเชียงคานนะครับท่านผู้ชมคงจะทราบดีว่าเป็นแหล่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับรวมทั้งหลายๆท่านย่อมรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าอำเภอเชียงคานนี่ติดแม่น้ำโขงสามารถมองฝั่งลาวได้ง่ายๆใกล้ๆนี่เอง นะครับวันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับแล้วก็รายการทีวีไทยไกด์นะครับมาพักอยู่ที่เชียงคานแกรนด์นะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสมาชิกเดิมของเรานะครับแต่ณวันนี้เขาปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปใหญ่โตขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะครับก็จะต้องสอบถามที่มาที่ไปนะครับว่าเหตุผลกลใดทำไมถึงจากอาคารใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับเป็นอาคารเหมือนเป็นคล้ายๆ hotel เลยนะครับสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอาคาร3ชั้นนะครับรวมทั้งมีรีสอร์ทด้วยมีบ้านหลังๆนะครับก็คงจะต้องเรียนถามผู้บริหารเชียงคานแกรนด์นะครับก็คือพี่จรูนนะครับพี่จรูนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวผมเรียนถามพี่ก่อนเมื่อ2 ปีที่แล้วเรามาใช่ไหมครับ มันมีแค่อาคารนี้อาคารเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะอาคารนี้มันมีอยู่กี่ห้องตอนนั้นนะ
26ห้อง
26 ห้อง
ครับ
26 ห้องห้องหนึ่งก็นอน2 คน
3 คน
ก็ 3 คนโอ้โหก็60-70
ครับ
คน
ครับ
ตอนนี้มาถึงปุ๊บผมเจออาคารใหญ่มาก3 ชั้น
ครับ
เท่ากับตอนนี้เราขยายเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
อาคาร3 ชั้นนี่มันพักได้กี่คน อาคาร3 ชั้นมันพักกี่ห้องดีกว่า
มี 22ห้อง
22 ห้องอันนี้26 22นั้นพักได้ห้องละ3ด้วย
3ด้วย
โอ้22ก็66
ครับ
โอ้โหเท่ากับของเรานี่รองรับได้เป็นร้อยเลยนะ
ร้อยกว่าคน
เหรอโอ้โหตอนนี้ห้องหับต่างๆถ้าที่ผมไปเดินดูนะมีห้องด้านล่างเนี่ยที่มีกระจก
ครับ ครับ
มันโอ้โหมองวงมองวิวอะไรเนี่ยเตียงเติงอะไรใหญ่มากๆเลย
เข้าด้านหน้า ครับ
option เรายังมีครบไหม
ครบหมดครับ
เป็นต้นว่า ตู้เย็น
ตู้เย็น
ทีวีนี่ตัวใหญ่เลยเท่าที่เมื่อคืนผมนอนทีวีจอใหญ่มาก
ทีวี
ตู้เย็นทีวีน้ำอุ่น
มีครับ
อินเทอร์เน็ต Wi-Fi
มีครับ
มีครบ
ครบครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาคารใหญ่หรือว่ารีสอร์ท
ครับ
เรามี option พวกนี้ครบเลย
ครบครับ
ของเราเนี่ยห่างจากถนนคนเดินเชียงคานมากไหม
1 กิโลครับ
1 กิโล
ครับ
ใกล้มากครับท่านผู้ชมจากนี่เราจ็อกกิ้งยังได้เลยเช้าๆเราเดินไปที่ ข้ามฝั่งไปดูวิวแม่น้ำโขงหรือว่าตอนเย็นๆไปที่ถนนคนเดิน
ครับ
ง่ายๆเลยใช่ไหมฮะอาหารรับประทาน เรามีอาหารไหม
มีครับ
เห็นว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารใช่ไหมอ๋อ
ครับ
ในอนาคตมีร้านอาหารนะสะดวกสบายในการรับประทานอาหารใช่ไหมครับ
บิ๊กซีก็อยู่ใกล้ๆเลยครับ
ก็นี่ไงพอติด
บิ๊กซีติด
เราติดกับ shopping mall เลยก็คือบิ๊กซี
รั้วบิ๊กซีเลยครับ
ติดกันเลยเดินเข้าบิ๊กซีได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเราไม่มีรถมาแล้วก็มี คิวรถบขส
อ๋อ
มีรถบขสผ่าน
คือใครจะเข้าเชียงคานมันต้องผ่านเราแล้วรถถ้าไม่ได้เอารถส่วนตัวมานะครับท่านผู้ชมก็นั่งรถมาก็มาลงหน้าเชียงคานแกรนด์นี้ได้เลย
นครชัยแอร์ก็คิวรถอยู่ด้านหน้านี่ครับ
นครชัยแอร์อยู่ด้านหน้าเราเลยโอ้โหง่ายเลยครับมาจากกรุงเทพหรือมาจากตรงทิศไหนก็แล้วแต่ขึ้นนครชัยแอร์ปุ๊บมาอยู่ข้างหน้านี้เลยหน้ารีสอร์ทเราเลยหน้าเชียงคานแกรนด์เลย นะครับเอาล่ะพี่ เห็นว่ามีสนามหญ้าเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยเขา หน้าหนาวเนี่ยมากางเต็นท์นะ
ได้ครับ
บางท่านอาจจะมาเป็นแบบ backing pack ใช่ไหมฮะขอกางเต็นท์มีพักผ่อนที่สนามหญ้าห้องน้ำมันมีครบ
มีครบครับ
ครบครันเลยครับท่านผู้ชม รีสอร์ทที่นี่นะครับ มีทั้งอาคารใหญ่2อาคาร พักได้เป็นร้อยเลยนะครับรวมทั้งรีสอร์ทเป็นบ้านไม้บ้านหลังนะครับ option ครบเลยพื้นที่กว้างขวางจัด meeting ปาร์ตี้ขอสถานที่ด้านหน้าจัดเป็น meeting มีร้องรำทำเพลงอะไรได้ไหม
ได้ครับ
ห้องประชุมสัมมนา
มีสองห้อง
มี2ห้องโอ้ ผมเกือบลืมถาม
บรรจุคนได้
ก็อย่างน้อย
80 ถึง 100 150 คน
80 ถึง 100 คน นี่สำคัญและครบเลยนะครับท่านผู้ชมที่เป็นหน่วยราชการหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะใหญ่ๆนะครับมีห้องประชุมสัมมนาด้วยนะครับสถานที่จัด meeting ปาร์ตี้มีอีกนะครับจะจัด wedding โต๊ะชกโต๊ะจงโต๊ะจีนอะไรเรามีสถานที่กว้างขวางเลยนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนึกจะเที่ยวอำเภอเชียงคานนึกจะพักที่อำเภอเชียงคานให้นึกถึงเชียงคานแกรนด์นะครับวันนี้นะครับพี่ชลีนะครับกับพี่จรูนนะครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวเชียงคานมาพักที่เชียงคานแกรนด์ ท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ